อ่ะพรชีวันเมื่อกี้เนจี้เต็มมากเลยอ่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ drop แล้วครับ
มีแค่นั้นครับ
เร็วจังอ่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวบูธให้ครับ เอาพอชีวันเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
พอชีวันเมื่อยไหม
ไม่เมื่อย
3 4
เหนื่อยเราไม่เหนื่อยเมื่อยเราไม่เมื่อยเราเชียร์เราเรื่อยๆเราไม่เหนื่อยเราไม่เมื่อย
อะไรนะคะ
เกิดทันจริง
อันนี้ไม่ได้ไปเชียร์เหรอครับ ตามสแตน
ตามสแตน
วันนี้เลยนะวันนี้
จริงเหรอ
ใช่
จริงเหรอครับ
จริง
ขอบคุณค่ะ
จริงเราเตรียมตัวกันมาร่วมเดือนเนาะกับงานนี้
ค่ะจริงๆตั้งแต่เกิดมานี่คือวางแผน
วางแผนไว้เลย
วันนี้จะมีวันนี้เกิดขึ้นแน่นอนเรา
ขอโทษแทนน้องๆด้วยนะครับผม
เดือนก่อนผมส่งพี่ก้าวไปว่ายน้ำที่อิสราเอล
โอ้ ไปทำไมถึงนู่นครับ
เมื่ออาทิตย์ก่อนไปอาบูดาบี
อ๋อ
ว่ายังไงว่าอย่างนี้หรือว่ายังไง
สวัสดี
สวัสดีครับขอโทษแทนด้วยครับ
ขอโทษแทนลูกทีมผมด้วยนะครับ
กีฬาประเภทไหนกัน
เอา
กินวิบากครับ
กินวิบาก
กินวิบาก
ใช่คนถนัดกินหมดเลย
ตัวเต็งทีมเราก็คือพีพีครับกินวิบาก
พระเอกกินลำบากนะ
กินลำบากครับจัดฟันอยู่
สาวๆพร้อมแค่ไหนกัน
เต็มที่ค่ะ
เอาตรงๆนะคะว่าสาวๆตรงเนี้ยไม่พอหนุ่มตรงนี้เยอะมากมีกี่คนคะเนี่ยกำยำมากอย่าว่าเลยอย่างเราก็กำยำเหมือนกัน
เรียกว่าจริงๆวันนี้ไม่ได้มาเป็นสาวๆมาเป็นน้องชายของทุกคนค่ะมาช่วยเตะบอลค่ะ
มีร่างกายมาเพื่อเอาชนะยังไงบ้าง
ก็พี่ก้าวชวนไปเวทอยู่เรื่อยๆครับเนืองๆกัน6 คน
แต่อยู่เรื่อยๆนี่คือเดือนละครั้ง
เดือนละครั้ง เน้นเข้าร่วมไหนพี่ก้าวเข้ารอบอะไรนะห้องน้ำอยู่ทางไหนครับ
หิวข้าวไปทางไหน
ห้องน้ำ
ได้ไหม
ถอดเสื้อได้ไหมครับ
ไม่ดีกว่า
เออ
เราพูดแค่นี้ครับว่าเมื่อวานเราซ้อมกันนะครับก็เล่นเกือบทุกเกมสีฟ้าที่หนึ่งตลอดครับ
สะกดเขาว่าแพ้ไม่เป็นเลยอ่ะ
เมื่อวานที่เราซ้อมกันเราตึงกันมากเลยนะ
ใช่
ตึงไปหมดปวดขา
ปวดก็มายืด
มาเอา
สนุกนะ
เอามีมด้วยค่ะ
มีการช็อต feel เกิด
คืออย่างที่บอกว่าเราไม่รู้ว่าวันนี้เราจะเป็นที่หนึ่งในดวงใจเธอผมหรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่าพวกเราจะเป็นที่หนึ่งในดวงใจคุณครับ
Energy เต็มร้อย
แน่นอนครับ
ครับผม
มาก่อนมาหลังไม่สำคัญ แต่มาพร้อมๆกันนี่คือสิ่งที่สำคัญกว่า
เฮ้ย
ความนัด7 โมงมากี่โมงคะ
เรามา7 โมงครับ
โอเคครับผม
ตรงเวลา
มีหวั่นๆทีมไหน
ต้องกลัวด้วยเหรอครับต้องกลัวด้วยเหรอ
ตอนนี้แอบหวั่นละออจันทร์
อ้าวเออ
ละออจันทร์เขาบึกบึนมากเลยครับตอนนี้
ถูกต้องนะถูกต้อง
เขาบึกบึนมาก
กล้ามเขาแต่ละคน
เชิญพิเศษ
ใช่ใช่ได้ข่าวว่าจะมีแบบว่ากีฬาที่ใช้แรงกันด้วย
ใช่
ใช่เราต้องหวั่นนิดนึง
เราใช้คำนี้ดีกว่าพี่ก้าว
มันสมองอยู่นะ
พี่ออฟพี่ออฟยังไงพี่ออฟ
อ่ะพี่ออฟ
มาสมองทีม
มาสมองทีมเดี๋ยวผมวางแผนเอง
นั่น
ทีมเราชนะแน่นอน
ได้ข่าวว่าตอนซ้อมนี่คุณไม่ได้วางแผน
ที่เราใช้ feeling
อ๋อใช้ feeling
แต่ตอนนี้
เราใช้แผน B แผน B ก่อนแผน
แผน B
A
ใช่แผน A มาที่หลัง เราเริ่ม B ก่อนเลย ถ้า B ไม่ได้ก็ค่อยตามไป C
ครับ
ครับ
เอาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
พร้อมไหมฮะ
เหนื่อยเราไม่เหนื่อย
เมื่อยแล้ว
เมื่อยเราไม่เมื่อย
ไม่มีอะไรมาก
วันนี้สีเหลืองมาคนเดียวเหรอคะ โอ้ยเหงาหน่อยนะ
อ๋อไม่เป็นไรนะ
เหงาหน่อยนะ
ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไร
พอดีเราไปเป็นสีครับ
เจอกันครับ
เรามาเป็นทีมเดี๋ยวเจอกันนะคะเจอกันนะคะ
เราด้วยครับ
หน่อยของเรา
อ้าว
อีกไม่นานแล้วจะได้ดูกันเป็นเรื่องที่แฟนๆรอคอยนานที่สุด
ครับผมตอนนี้ก็ใจพิสุทธิ์ก็ EP 9 แล้วฮะอีกไม่นานก็จะเป็นขวัญฤทัยแล้วก็
ไม่ใช่ดู
อับสอนดูอับสอน
ขอโทษทีฮะเมื่อกี้ไม่เอาไม่เอา
อยากเล่นอยากเล่นมุกค่ะ
อีกไม่นานก็จะเป็นดูดอับสองแล้วก็พรชีวันแล้วนะครับผมก็ฝากละครของพวกเราด้วยฝากแฟนๆละครช่อง3ทุกคนเนี่ย เบามือกับพวกเราหน่อยนะครับผมก็เอ็นดูพวกเราด้วย
ครับ
ก็บอกว่าหวาน
หวานเจี๊ยบ
ใช่เป็นทีม Fight for Love
คือเราไม่ได้หวานกันที่แค่ไทยแลนด์นะครับ แต่เราขนไปหวานที่สวิตเซอร์แลนด์
นี่
แต่ว่าบางซีนเราก็ไปที่ปลั๊กไฟ
ปลั๊กไฟแทนถูกต้องอะไรแบบนี้
คือเรียกว่าแบบรอนานแต่คุ้มค่าแน่นอน
แน่นอน
ค่าแน่นอน
ครับผมคุ้มค่าแน่นอนครับ
มีอะไรอยากบอก
โอ้ยก็
วิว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 
วิวสวย
ภาพสวย
ใช่
บทดีนักแสดงน่ารักทุกคน
ถูกต้อง
เคมีพวกเราลงตัวหมด
ถูกต้อง
ไม่ดูไม่ได้แล้วค่ะ
เนี่ยแฟนนี่ดีมากไอ้หลงไก่ขาวอ่ะ
เอ้ยคือยังไง
ไอ้หลงไก่ขาวน้องหมาที่สวิตเซอร์แลนด์อะ
โอ้โห
อ๋อ
เรียกว่าทุกตัวละครไม่ว่าจะหลักเสริมดีหมดเลยต้นไม้ก็ดีค่ะ
ดีหมด
ทุกอย่างดีไปหมด
ภูเขาก็ดี
ไปหมดยกเว้น
ยกเว้น
คนดูที่ต้องมาดูให้เห็นว่ามันดีจริง
อ๋อลงได้ดี
เอาว่าอย่างนี้ครับ คือหลายๆคนรู้สึกว่าอยากรู้ว่าสวิตเซอร์แลนด์สวยแค่ไหน
ครับ
ภาคที่แล้วนะครับ เราพาไปดูที่หนึ่งภาคนี้เราจะพาคุณไปดูที่ใหม่ๆ ได้ไปท่องเที่ยวอะไรใหม่ๆ คุณจะไม่ได้เห็นแค่ความสนุกของคู่พระนางเขา
ถูกต้อง
แต่คุณจะได้เห็นความสวยงามของสวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็ความน่ารักขี้อ้อนของคู่พระนางเขาด้วย
และยิ่งแบบว่าถ้าใครใช้คำว่ามีทั้งคนที่อ่านหนังสือมาก็ยังไม่ได้อ่านหนังสือบอกเลยว่าได้รับความครบเครื่องมาเหมือนกันเลยพูดเหมือนเป็นร้านอาหารเลย
ๆ จริงๆ ความน่ารักไม่ได้อยู่แค่คู่พระนางหรือคู่รองแต่ว่านักแสดงทุกคนมีเสน่ห์ในตัวละครหมด แล้วก็มีเรื่องราวมีเนื้อหาที่พอดูแล้วทุกคนจะได้อมยิ้มตามกันแน่นอน
ระวังอย่างเดียวค่ะ ระวังหลงเสน่ห์
นะเรียกได้ว่าครบรถนะครับละครเรา
จะเห็นมีพูด keyword ชีวันจะถาม
โอ้ยงั้นคุณจะต้องช่วยตอบนะ
ได้ครับได้ฮะ
5 4 3 2 action
ชีวันจะถาม คุณจรุตก็แค่ตอบ
อืม
คุณชอบอยู่กับคนแบบไหนคะ A พูดน้อยกว่าเรา B พูดมากมากกว่าเรา
พูดมากกว่า
อุ้ยพูดพร้อมกันด้วยอ่ะ
แค่นี้พอแค่นี้พอ
เดี๋ยวชีวาต้องพูดแล้วค่ะ
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับฝากเชียร์พวกเราด้วยครับวันนี้
ขอบคุณนะครับ
ได้ข่าวว่าอยู่รอสัมภาษณ์จนถึงเลิกเลยใช่ไหมฮะเอาไม่เหรอ
ทำไมทุกคนใส่หน้ากันหมดเลยนะทุกคนใส่หน้าครับ ครับ
Welcome to Star Society.